จ้าเอ๋ตอนนี้อยู่ไหนครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่น้ำตกคลองลานเนาะ
น้ำตกคลองลานครับ
ตอนเช้านี่เย็นดีมากเลย
ฮันนี่มาเที่ยวน้ำตกคลองลานนะครับวันนี้
หนาวจนแล่หมดแล้วนะ ไปยังไม่ทันถึงหนาวเลยแล่แล้ว
<laughs> โอ้นี่ครับน้ำตกคลองลานเดี๋ยวจะเข้าไปรีวิวด้านในนะครับ โอเค
นี้ก็จะคือบรรยากาศของตัวน้ำตกคลองลาน ของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ตกคลองลานนี้ก็เป็นน้ำตกสายเดียวที่มีน้ำตก ไหลลงมาจากที่สูงนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะครับ ก็น้ำตกคลองลานนี้เป็นน้ำตกที่มีน้ำตลอดทั้งปีสามารถมาท่องเที่ยวได้ทุกฤดูกาลเลยนะครับ สำหรับใครที่ผ่านมาจังหวัดกำแพงเพชรก็ไม่ควรพลาดที่จะมาท่องเที่ยวนะครับเพราะ น้ำตกคลองลานจัดว่าเป็นน้ำตกแห่งหนึ่งที่มีความสวยงาม เหมาะสำหรับการมาท่องเที่ยวพักผ่อนมากก็มีน้ำใส บรรยากาศดีสำหรับคนที่ชอบธรรมชาติก็ไม่ควรพลาดที่จะมาท่องเที่ยวน้ำตกคลองลานนี้นะครับ ก็จะปล่อยภาพไหลไปเรื่อยๆให้คนได้ดูบรรยากาศของน้ำตกที่ตกลงมา ว่ามีความสวยงามขนาดไหนนะครับ
หนาวใส่ละ
สำหรับใครที่มารับชมก็ขอบคุณมาก